แม้ว่ารากฐานของพิธีถือศีลกินเจนะครับจะเริ่มต้นมาจากเมืองจีนเองก็ตาม แต่ในปัจจุบันนะครับในประเทศจีนครับกลับไม่มีเทศกาลกินเจที่จัดกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบที่เมืองไทยทำคำตอบนั้นนะครับก็อาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องของการเมืองยุคใหม่ของจีนครับภายใต้แนวคิดแบบวิทยาศาสตร์ หรือสังคมแบบคฤหัสถ์นะครับรวมไปถึงวิวัฒนาการของวัฒนธรรมไทยเองก็ตามครับหลังจากการปฏิวัติวัฒนธรรมนะครับในช่วงสมัยของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับจีนครับประกาศการแยกศาสนาออกจากการปกครองของรัฐเนี่ยอย่างชัดเจนเลยครับทำให้ศาสนาวัดวาพิธีกรรมถูกจำกัดครับบางแห่งเนี่ยถูกยกเลิกไปเลยประเพณีพื้นบ้านต่างๆนะครับอย่างเช่นการเซ่นไหว้ถือศีลต่างๆเนี่ยถูกมองว่างมงายแล้วก็ขัดต่อระบบสังคมนิยมทำให้พิธีกรรมและศาสนาครับจึงค่อยๆลดบทบาทลงเหลือเพียงแค่ในวงจำกัดเท่านั้นอย่างเช่นในวัดหรือแค่การบำเพ็ญธรรมในแถบชนบทในเมืองใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นคนรุ่นใหม่นะครับจำนวนมากเนี่ยก็จะไม่ได้นิยมการถือศีลครับหลายคนนะครับมองว่าการกินเจเนี่ยออกเป็นแนวคิดทางสุขภาพมากกว่าอย่างเช่นการกินพวกวีแกนครับดังนั้นครับการกินเจการกินวีแกนเนี่ยจึงไม่ใช่เทศกาลครับแต่ว่าเป็นทางเลือกส่วนบุคคลมากกว่าคนจีนรุ่นใหม่ครับจึงไม่ยึดถือเอาเป็นพิธีทางศาสนาครับสำหรับกินเจในประเทศไทยนะครับถือได้ว่าเป็นส่วนผสมครับของการถือศีลความเมตตาและการทำบุญครับเมื่อชาวจีนพ้นทะเลนะครับได้อพยพเข้ามาในไทยโดยเฉพาะเหล่าชาวจีนแต้จิ๋วชาวฮกเกี้ยนเนี่ยพวกเขาก็ได้นำการถือศีลกินเจครับเข้ามาผสมผสานกับแนวคิดแบบพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบไทยช่วงถือศีลกินเจนะครับอาจจะเป็นการเสริมในการรักษาศีลห้าการทำบุญและการถวายสังฆทานครับเป็นเทศกาลที่เน้นในเรื่องของความเมตตางดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตงดการเบียดเบียนการกินเจในไทยเนี่ยจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมครับแต่กลายเป็นวัฒนธรรมร่วมของพุทธแบบไทยๆไปนั่นเองคำว่าการกินเจนะครับอาจจะเกิดขึ้นในจีนครับแต่สุดท้ายครับประเพณีนี้มันก็กลับมาเบ่งบานและเติบโตในสยามของเราเพราะในเมืองจีนครับการกินเจคือการชำระจิตใจก่อนทำพิธีกรรมแต่ส่วนในเมืองไทยเองครับเจคือกลายเป็นวัฒนธรรมแห่งความเมตตาที่คนทั้งประเทศเนี่ยร่วมใจกันงดเว้นเนื้อสัตว์เป็นเวลา เก้า วัน เก้า คืนเมื่อเรากินเจในวันนี้นะครับเราไม่เพียงแค่ละเนื้อสัตว์ครับแต่มันยังเป็นการสืบทอดจิตวิญญาณของคำว่าจ้ายที่มีอายุมากกว่าพันปีเลยทีเดียวครับเพียงแต่มันเนี่ยอาจจะถูกลืมหรือถูกกลืนไปนะครับในแผ่นดินจีนแต่ตอนนี้ครับคำว่าจ้ายหรือคำว่าเจเนี่ยกลับมาเติบโตใหม่และเบ่งบานใหม่ครับบนแผ่นดินไทยแทน